ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่หนุ่ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม LunaOrigin นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับผมว่าสำหรับสายฟรีแล้วเนี่ยอาชีพอะไรที่เหมาะสมกับสายฟรีนะสายฟรีเล่นสบายอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ถ้าเป็นสายฟรีนะครับผมจะเล่นอาชีพอะไรดีนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยโอเคครับผม เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะแนะนำอาชีพทั้งหมดนะครับผมว่าในเกมนี้มีอาชีพอะไรบ้างนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับอาชีพเพิ่มเติมนะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับผมว่าอาชีพสายฟรีควรจะเล่นอาชีพอะไรดีนะ เดี๋ยวผมจะ จัดลำดับให้นะครับผมก็ในเกม LunaOrigin เนี่ยเดี๋ยวที่กำลังจะเปิดในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด9อาชีพนะ9อาชีพก็จะมีนักธนูนะครับผมก็จะมีตัว Crusader มี Saint นะครับตัว Warrior Cleric นะครับ แล้วก็เป็นดาบคู่ เป็น Wizard Dark Wizard นะครับสุดท้ายจะเป็นอาชีพ Warlock นะครับสำหรับอาชีพสายฟรีนะครับผมสายฟรีที่แนะนำให้เล่นเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเอาจริงนะครับผมได้ลองมาเล่นมาหลายอาชีพแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเป็นสาย damage นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าอาชีพ Musketeer นะครับผมหรือว่าปืนอ๋อเมื่อกี้ลืมพูดอาชีพปืนนะ Musketeer หรือว่าปืนเนี่ยเป็นอาชีพเขาเรียกว่าเป็น damage ที่แรงที่สุดในกรณีที่ของเท่ากันทุกอาชีพนะ อันนี้ที่ผมลองมานะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ damage นะครับ เพื่อนๆเล่นอาชีพนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยแอนิเมชันนะครับผมตัวนี้ Musketeer เนี่ยจะมีแอนิเมชันค่อนข้างจะช้าหน่อยนะแต่ว่าเขาจะโจมตีแรงมากๆนะครับผมมี stun นะครับผมมีใบ มีกันซีซีให้ตัวเองเหมาะกับการ PVE PVP ครบเครื่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า ว้าวซ่านะครับ นะอาชีพแรกนะครับผมที่แนะนำเลยนะฮะ ส่วนถัดมานะครับผมถ้าเพื่อนๆยังชอบเป็นสาย damage อยู่นะครับจริงๆอาชีพธนูก็ไม่เลวนะครับผมเพราะว่าอาชีพธนูเนี่ยถ้าถามว่าความแรงเนี่ยถ้าเทียบกับ Musketeer เนี่ยความแรงมันต่างกันเยอะไหมต้องบอกว่ามันต่างกันพอสมควรแต่ว่าตัวธนูเนี่ยมันจะได้เรื่อง แอนิเมชัน skill หรือว่าเวลาความรวดเร็วนะครับในการร่าย skill เวลายิงปกติอะไรเงี้ยตัวธนูจะเร็วกว่าหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาเนี่ย damage นะครับจะน้อยกว่าตัวปืนนะครับผม2อาชีพนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นสาย damage นะครับผมแนะนำนะ นะครับเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็นอาชีพนี้เลยนะครับผม Warlock นะฮะคือถ้าเกิดไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น utility แบบอเนกประสงค์ที่สุดแล้วเนี่ยผมมองว่า Warlock มันมีอเนกประสงค์สุดแล้วนะครับเพราะเนื่องจากตัว Warlock เนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็น summon นะ summon สามารถเรียก monster นะครับมาช่วยเราต่อสู้ได้ถึง2ตัวแล้วก็มันจะมี skill ที่ช่วย provoke มอน รอบๆนะครับรอบๆตัวเรานะครับผมมาให้เพื่อนได้หรือมาให้เราได้นะครับมันเป็นตัวอเนกประสงค์มากๆนะครับใช้มอนเราแทงได้แล้วก็เราเนี่ยเป็นคอยตัวเป็น support เป็น damage ได้นะครับเป็นนักเวทอีกคลาสหนึ่งนะแต่ว่าต้องบอกว่า damage ของ Warlock เนี่ยมันอาจจะสู้ตัว Dark Wizard ไม่ได้ แต่ว่า Warlock ก็จะได้ไอ้พวกแบบว่าตัว summon อะไรพวกนี้เกียร์ skill support party เนี่ยจะเยอะกว่าตัว Dark Wizard นะครับถ้า Dark Wizard จะออกแนวแบบ damage จ๋าๆเลย ส่วนใหญ่จะเป็น skill หมู่นะสำหรับ Dark Wizard นะครับผม ถ้าชอบแนวนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ตัว Warlock เล่นง่ายครับเล่นง่าย จะไปสายโซโล่เล่นคนเดียวก็ได้ครับผมจะเป็นปาร์ตี้ก็ได้นะครับสำหรับตัว Warlock นะครับถัดมานะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเป็นสาย support นะครับผมสาย support เกมนี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันแบ่งแยกหน้าที่กันค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาชีพแรกเลยเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็น Saint นะฮะ Saint ในเกม LunaOrigin นะครับผมจะทำหน้าที่เป็นตัว buff นะครับผมของทีมนะฮะเนี่ย skill buff ก็จะมีพวกแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็วในการโจมตีอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ skill support party จะเยอะมากนะครับแต่ว่าน้องจะ heal ไม่ได้นะครับผมน้องก็มี damage พอประมาณเหมือนกันแต่จะ heal ไม่ได้ นะครับ support เนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนๆชอบเล่น support มันมี 2 อาชีพนะขอย้ำว่าอาชีพแรก heal ไม่ได้นะครับคือ Saint อาชีพถัดมาถ้าเป็นสาย support เนี่ยเราจะเรียกว่า Cleric นะครับ ดูต่างกันง่ายๆเลยนะครับผมเอลเนี่ยเราจะเรียกว่า Saint นะครับผมซึ่งจะเป็นสาย buff ถ้าเกิด Cleric เนี่ยมันจะเป็นสาย เขาเรียกว่าเป็นเผ่า human นะครับผมเป็นเผ่ามนุษย์นะ ตรงนี้คือจะ heal นะครับผมจะ heal ดีหน่อยนะครับผมแต่ว่า skill buff support เนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัว Saint หน่อยนะครับผมถ้าชอบสาย support ก็จัดได้เลยนะครับ2อาชีพนี้นะเมื่อกี้เราพูดถึงสาย damage ไปแล้วสาย support ไปแล้วนะครับ damage ระยะไกลไปแล้วสาย support ไปแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึง damage ระยะใกล้กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับอาชีพระยะประชิดนะครับผมที่ผมอยากแนะนำนะครับอีกหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพดาบคู่ครับผมหลังจากที่ได้ลองเล่นอาชีพดาบคู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันดาบคู่นี้เป็นอาชีพใหม่นะมันเป็นอาชีพใหม่ที่ ค่อนข้างจะ OP นะครับ skill ของเขาเนี่ยจะออกแนวเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นแบบมีทั้ง skill หมู่นะครับ มีทั้ง skill เดี่ยว มี CC มีตีไว คือมีทุกอย่างในตัวเองอ่ะนึกออกไหม แต่ว่าต้องการ skill point ค่อนข้างเยอะนะครับ คือในการเล่นอาชีพนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าจัดสรร skill point ดีๆนะครับ ถ้าเกิดเล่นสายใดสายหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถเล่นได้ทุกสายอ่ะนึกออกไหมคุณต้อง manage skill point ดีๆในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าในช่วงเลเวลแบบ100บวก หรือว่าเลเวลหลังๆเนี่ยคุณสามารถแบบใช้ได้หลาย skill เลยตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ อาชีพนี้เป็นอาชีพระยะประชิดที่โคตรน่ากลัวและก็น่าสนใจมากนะครับสำหรับอาชีพดาบคู่นะ เพราะว่าอาชีพดาบคู่เป็นอาชีพใหม่พร้อมกับอาชีพ Musketeer ซึ่ง 2 อาชีพนี้เนี่ยน่าเล่นทั้งคู่นะครับ มันคิดว่าน่าจะแบบ meta จัดๆเลยนะครับ2อาชีพนี้นะยังไงก็ลองดูได้นะครับผมสำหรับ2อาชีพนี้ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอป้ายยาต่อด้วยอาชีพดาบคู่แล้วกันนะครับเห็นไหมสังเกตว่า skill จะเป็นค่อนข้างเป็น skill หมู่นะครับผมแต่ว่าน้องเป็นตีแล้วประชิดนะค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับเห็นไหม แล้วมี skill พุ่งเข้าหามอนด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดู skill ตัวดาบคู่นะครับผมเห็นไหม skill มันจะหลากหลายมากนะครับแบ่งตั้งแต่เป็นสาย physical นะครับสายกายภาพสายไฟนะครับผมสายพิษเห็นไหมสายน้ำแข็งสายไฟฟ้า แบ่งเป็นโคตรหลายสายเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ที่ผมลองเล่นเนี่ยต้องบอกว่า ผมจะเล่นเป็นสายไฟกับสายน้ำแข็งอยู่เพราะเนื่องจาก2สายนี้จะเป็น skill ระยะไกลแล้วก็เป็น skill หมู่ครับผมก็เลยลองเล่น2อันนี้ก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะว่าเพื่อนๆจะบิวสายแบบไหนเพราะว่ากายภาพก็เก่งนะกายภาพก็สามารถเจาะเกราะได้ด้วย ธาตุพิษสามารถทำ damage over time ได้ด้วยนะครับผมหรือว่าธาตุสายฟ้าที่จะพุ่งเข้าหาศัตรูได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นการจัดสายอีกทีนึงนะครับผม ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปไกด์ให้อีกทีนึงสำหรับอาชีพดาบคู่นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บเวลก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ย skill play นะครับ gameplay ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับเนี่ย gameplay ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ skill จะค่อนข้างอลังการนะครับสำหรับดาบคู่นะ มันคือดาบเวทนะครับเอาจริงๆอ่ะมันคือดาบเวทเลยนะ เนี่ยสำหรับดาบคู่จะ feel อารมณ์ประมาณนี้นะแต่เนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย up skill โจมตีหมู่นะเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเก็บเวลง่ายนะครับก็เลยยังไม่ได้ลอง skill เดี่ยวแต่จริงๆ skill เดี่ยวเนี่ยแรงกว่า skill หมู่อีกครับ คือแต่ว่าที่ผมมองเห็นแบบว่าถือว่าเป็นข้อเสียไหมหรอคือมันตีใกล้อ่ะคุณในบางจังหวะเนี่ยต้องบอกว่าคือเราอาจจะแย่งมอนพวกแบบว่าตีไกลไม่ได้ไงพวกแบบว่า musketeer หรือว่าพวกธนูอย่างเงี้ยมันยิงไม่ทันหรอกคนเราอ่ะยิงไม่ทันเขานะครับผมฟันไม่ทันเขากว่าเราจะเดินเข้าไปหามอนเนี่ยมอนแตกไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะอาจจะมีปัญหาแค่ช่วงแรกๆแต่ว่าพอช่วงหลังๆคิดว่าน่าจะลงตัวนะครับอาชีพนี้ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ ดาบคู่นะ ทีนี้เดี๋ยวไปป้ายยาอีกอาชีพหนึ่งแล้วกันนะสัก2อาชีพนะป้ายยาเล่นๆสำหรับตอนนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพปืนนะครับผมหรือว่า musketeer นะสำหรับอาชีพปืนเนี่ยจุดเด่นข้อดีของเขาคือ skill ที่แรงมากๆนะครับผม ต้องบอกว่า <laughs> คือ skill แรงแบบเวอร์จริงๆนะครับในทุกอาชีพที่ผมลองเล่นนะฮะ musketeer เป็นอาชีพที่ยิงแรงที่สุดแต่ว่ามันแลกมาด้วยกับเนี่ยแอนิเมชันในการไล่ skill นะครับผมที่จะค่อนข้างช้านิดนึงมีการนั่งยองๆยิงนั่งซูมหมุนตัวไปมาอะไรอย่างเงี้ยแหละมันจะช้าหน่อยแต่มันแรงมากเลยนะครับสำหรับอาชีพนี้นะซึ่งตัว musketeer เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2สายเช่นเดียวกันนะครับตัว musketeer เนี่ยจะแบ่งหลักๆคือจะเป็นสายตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมคือจะอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยแล้วก็อีกสายหนึ่งคือจะเป็นเป้าหมายหมู่นะครับ ซึ่งเอาจริงอ่ะในช่วงแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นเป้าหมายเดียวไปเถอะนะครับเพราะว่ากว่าที่คุณจะอัพท่า skill หมู่ได้เนี่ยเดี๋ยวคุณจะยิงไม่ทันชาวบ้านเขานะฮะมันทำอะไรลำบากเดี๋ยวค่อยรีสายตอนหลังก็ได้ในกรณีที่คุณอยากเล่นเป้าหมู่นะครับผม เพราะว่า skill point คิดว่าน่าจะไม่พอนะถ้าคุณจะเล่น2สายนะครับคือถามว่าพอไหมมันอาจจะพอแต่ว่าคุณไปไม่สุดสักทางอ่ะเพราะเนื่องจากเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณจะอัพ skill แบบขั้นแลบขั้นหลังๆได้นะครับผมอย่างเช่นผมจะอยากอัพ skill นี้ผมต้องอัพ skill ก่อนหน้านี้เนี่ยให้เต็มก่อนนึกออกไหมแล้วก็ไล่ไป skill นี้ก็ต้องเต็มหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี skill point ไม่พออัพมั่วนะครับผมเรียบร้อยครับไม่มี skill ใหม่ใช้แน่นอนครับแล้วก็น่าจะอ่อนกว่าคนที่แบบอัพ skill เป็นในช่วงแรกนะครับไอ้นี้ก็เรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับต้องลองดูนะแล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของอาชีพ Musketeer คือมันมี CC กัน CC ให้ตัวเองนะครับนี่ไอ้ skill นี้คือ skill กัน CC ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็มี skill ใบ้นะครับผมไม่พอมี skill ใบ้ไม่พอนะครับมี stun อีกนะครับคือมันเป็นอาชีพที่แบบเขาเรียกอะไรเดีย คือมันเป็นเหมือนแบบตัว OP เลยอ่ะ คือ skill แม่งก็แรงสุดในเกมไม่พอครับมี CC ชาวบ้านอีกมีกัน CC ตัวเองอีกคือมึง oh my god นะครับ ใครเจอ Musketeer นี่ก็อาจจะแบบมือเอาหัวแบบเอามือแกะหน้าผากได้นะฮะ โดนซูมทีน่าจะแตกครับดูแล้วนะฮะเพราะยิงเอาจริงอ่ะยิงหรือว่าใกล้ๆกันอ่ะมันขึ้นแสนแล้วนะครับตอนนี้อ่ะ ในของเท่ากันอาชีพอื่นมันยังไม่แตะแสนเลยแต่อาชีพนี้มันแตะแสนแล้วนะครับมันก็เลยเป็นอาชีพที่ค่อนข้าง OP เหมือนกันนะสำหรับผมนะครับอาชีพนี้นะสำหรับอาชีพสุดท้ายที่จะป้ายยาจะเป็นนักธนูนะครับสังเกตไหมตอนนี้นักธนูของผมเนี่ยผมทดลองเล่นเป็นสาย ADL หรือว่าเป็นสายยิงธรรมดายิงเร็วนะครับก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ว่า damage อาจจะไม่ว้าวซ่าแบบยิงฮิตละแสนฮิตละ 4-5 หมื่นอะไรอย่างนี้นะมันเป็น damage แบบต่อเนื่องมากกว่านะครับเป็น damage per second ที่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับผมจะไม่ได้แบบว่าซัดตูมเดียวปุ๊บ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 มันตายขนาดนั้นแต่แค่แบบว่าน้องเนี่ยเป็นซอยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มี skill หลบหลีกด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนูมันจะมีสาย skill ด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆผมจะแนะนำมากกว่าสาย ADL นะเพราะว่าสาย skill เนี่ยมันจะเก็บมอนได้ง่ายกว่าด้วยนะครับต่อให้มันใช้ระยะเวลาการไล่แต่ว่ามันแรงกว่าค่อนข้างพอสมควรนะ แนะนำว่าในช่วงแรกเนี่ยเล่นอัพ skill ไปได้เลยนะครับผมจริงๆสาย DL เนี่ยมันก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมันต้องการของนิดนึงอะครับถ้าคุณไม่มีแบบ rune attack speed คุณไม่มีของเพิ่ม attack speed เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงไม่ได้เร็วขนาดนั้นเว้ยไปเล่นสาย skill อาจจะดูดีกว่านะครับไว้ตอนหลังเราทำของเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นสาย ADL ก็ได้นะครับเนี่ยถ้าสาย DL จะยิงประมาณนี้ครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ gem ที่มันเป็น attack speed เลยนะเพราะว่าผมหาไม่ได้ครับเนี่ยก็จะยิงอารมณ์ประมาณนี้ครับก็ยิงเร็วอยู่นะก็ไม่ได้แย่นะครับ มันต้องแนะนำสายนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบยิงเร็วใช่ปะ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคลิปป้ายยาในวันนี้นะครับผมหรือว่าแนะนำสายฟรีสายเติมน้อยในวันนี้เนี่ยก็พอประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกดกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันเกมเปิดจริงตอนวันที่ 11 นะครับผมคืออาทิตย์หน้านี่แหละนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันนะครับ